เอานะครับกับวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะเดี๋ยวมื้อนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ ก็น้ำหงให้หน้าแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปสอนหวก <laughs> สอนหวกแล้วก็จะห่อมกหวกเอาไปฝากป้าว่า <laughs> ป้าไปน้าก็เลยเปลี่ยนดีกว่านะฮะป้าไปน้าก็เลยแบบว่าจะสิห้อยไว้ข้างหัวกะยานมันหายยานมันเสียนะฮะเดี๋ยวมื้อนี้กะเดี๋ยวอากาศอบอ้าวน้ำเหงื่อแตกเดี๋ยวมื้อนี้ไปหาเก็บเห็ดกันพี่น้อง วันนี้เข้าป่าไปหาเห็ดไปหาเห็ดที่เขาเรียกว่า หายากที่สุดในหมู่บ้านไม่ใช่ในโลกนะไม่ใช่ในประเทศนะในหมู่บ้านเพราะว่าใครไปก่อนก็ต้องได้ก่อนไปโอเค ไปเปลี่ยนจากไปซ่อนหวกไปหา เห็ดดีกว่าถ้าหาเห็ดไม่ได้ก็หาหน่อไม้ ถ้าหาอะไรไม่ได้ก็ไปต้มมาม่ากินที่บ้าน <laughs> ไปโอเคครับผม จู่ เขาเรียกว่าฝนตกน้ำเจอนองกลางทุ่งนา เกินน้ำไหม นะฮะ ทางนี้สิหงหลายนะจักหน่อย ทางมันหงหลายนะฮะนี่มันไหลมาแตะพูนละ ถ้ามันหงหลายมันก็ไหลลงใส่หม่องที่ลาบลุ่ม ไห่ที่มันต่ำกว่า นี่ ไห่ที่มันต่ำกว่า เพอๆก็สิพ่อปลาบืน แต่ว่า ปลามันก็สิบืนในช่วงที่ฝนตกแล้วแหละ นะฮะอาจจะมีตกค้างบ้างแต่ว่าหาบ่เห็นดอกน้ำมันขุ่น น้ำมันขุ่นไปพี่น้องนี่ นะฮะ น้ำมันขุ่น มันก็สิ เอา ลงไปจับปลาสิเอานี่ดูหมาจะลงไปจับปลา ได้บ่ ได้บ่เท่า เนอะคิดว่าจะได้บ่ปลาอะ ดูหมามันจะจับปลาดินะ จับได้ไหม เป็นจะได้ไปป่นบ่ เออ เป็นจะได้ปลาไปป่นบ่เท่า ดูดินี่ ดูหมามันจะจับปลา <laughs> หมายังหมาเจ้าคือจะเป็นก่าวปะนั่นวะติ <laughs> มันก็เล่นตามภาษาหมานั่นแหละนะฮะ เอามันคิดว่ามีอะไรในน้ำหรือเปล่าไม่รู้ เอาไป เดินทาง ไปหาเห็ดกันต่อไป ไป น้ำโหงเขาเรียกว่าน้ำโหงภาษาอีสานเอิ้นน้ำโหงภาษากลางก็เรียกน้ำเริ่มมีเริ่มขัง ประมาณนั้นแหละมั้งน้ำขังอีสานเอิ้นน้ำโหงภาษากลางเรียกน้ำขัง ไปเผื่อเจอปลาช่อนตัวใหญ่ๆกระดึกกระดือยกระดึกกระดือยตาม เขาเรียกตามร่องน้ำ <laughs> อันนี้ คล้ายๆดอกมันก็เหมือนต้น คุณนายตื่นสายนั่นแหละ นะฮะใครเอามาปลูกไม่รู้มันไม่ใช่ปลูกหรือเปล่าหรือมาทำหล่นหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้มัน อยู่กลางทุ่งนากลางป่า แล้วก็เป็นดอกอะไรนะ ดอกคุณนายตื่นสาย เอา โอเค อันนี้เป็นดอกกระทกลกป่า ดอกมันก็แปลกๆดีเนาะ นี่ แปลกไหม หรือใครดูไม่แปลกนี่บังแสงหน่อย อ่ะ เป็นดอกแปลกๆเหมือนกันนะเป็นแฉกๆยังไงไม่รู้นี่ เป็นแฉกๆยังไงไม่รู้ นี่ ก็เป็นเขาเรียกว่าต้นกระทกลก หรือ เขาเรียกอะไรสวรสป่า คือเวลามันสุกลูกมันเนี่ย ลูกมันเขียวๆมันจะเป็นเหลืองๆลูกมันเวลาสุกมันจะเป็นสีเหลืองแต่เม็ดมันจะเหมือนสวรสอ่ะเนี่ยเวลาสุกเม็ดมันจะเป็นเหมือนกับลูกสวรสเขาเรียกเป็นสวรสป่าหรือเปล่า ลูกเล็กๆอ่ะ ดอกมันก็จะเป็นอย่างนี้แปลกดีเนาะ เอาหน้าฝนเนี่ยฤดูฝน น้ำหงไหหน้าเราพี่น้อง นะฮะ บ่อึดตะแนวสิหาได้นี่หาเห็ด หาเบิ้งต้นไม้ต้นไหลเบิ้งกบเบิ้งเขียดไปสำหรับพี่น้องบ้านเฮา <laughs> เอาโอเคไปเดินหาเห็ดกันต่อ หาเห็ดยังไม่พอหาอะไรอีก ได้แค่เห็ดนี่แหละเดี๋ยววันหลังมาช้อนลูกออสมาสอนหวกมาสอนแมงละงำเนาะมือหลังเดี๋ยวให้มันเกิดเป็นโตก่อนระหว่างอันหวกกับแมงละงำนี่เดี๋ยวมือหลังมาหาสอนแถวนี้แหละพี่น้องนี่น้ำโหงแล้วนะครับ ไอ้ส่วนเห็ดที่เฮาหาเนี่ยครับเขาเอิ้นว่าเห็ดเฟียงน้อย นะเห็ดเฟียงน้อยหรือเห็ดฟางน้อยเนี่ยมันมาเกิดอยู่ตามไอ้เขาเรียกว่าทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าหรือทุ่งนาก็ได้อยู่ทุ่งนาหรือป่าหญ้าจังซี่นะครับมันเป็นดอกเล็กๆลักษณะจังซี่นะครับเนี่ย เกิดทั่วไปตามทุ่งหญ้าตามสนามฟุตบอลที่เขาแบบหญ้ามันเน่าแล้วมันก็จะเป็นถ้ามีเชื้อเห็ดเห็ดมันก็จะขึ้นเนี่ย ดอกน้อยๆแบบนี้แหละนะครับเพิ่มมาเห็ดเฟียงน้อยบ้านผมเอิ้นเห็ดเฟียงน้อยหรือเห็ดฟางน้อยภาษากลางเขาเรียกเห็ดกอหญ้าไหมเห็ดกอหญ้าหรือเห็ดเฟียงน้อยครับฝนตกแล้วอากาศอบอ้าวมันก็จะเกิดขึ้นประมาณนี้แหละครับผม นี่นะครับเมื่อกี้ไปเก็บอยู่ทุ่งนามานะครับบัดนี้ก็ มาเก็บอยู่โรงเรียนนะครับเผอิญว่าโรงเรียนมีสนามฟุตบอลนะครับเราก็ต้องมาเก็บก่อนที่คนอื่นจะมาเก็บก่อนเรามาเก็บเอาก่อนเขาเลยนะฮะนี่คือเห็ดฟางน้อยแล้วเราจะไปทำอาหารกันครับผม พอได้เห็ดมาแล้วเขากลับมาล้างนะครับทำความสะอาดนะครับเพราะว่ามันเกิดอยู่ดินเนาะมันจะแบบมีดินติดขึ้นมาน้ำนะครับ เขาก็ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดแล้วก็เอาไปเตรียมปรุงเวลาปรุงกับบ่มีหยังมากมายพี่น้องนะครับใส่แค่เกลือ <laughs> ใส่แค่เกลือก็พอเพราะว่าเขาต้องการกินรสชาติของเห็ดนะฮะเขาจะบ่ปรุงอิหยังมากมายนะครับใส่เกลือนะถ้าอยากมีรสเผ็ดอยากจะมีเผ็ดด้วยก็ใส่พริกแห้งหน่อยนิดนึง ใส่หน่อยนึงก็พอนะครับพอได้กินเคี่ยงกินแกมเพราะว่าอยากให้มีรสเผ็ดนะ ครับจากนั้นก็ใส่ผักอีตูลาวบ้านเฮานี่แหละหรือใบแมงลักภาษากลางเรียกใบแมงลัก นะฮะภาษาบ้านเฮาเอิ้นผักอีตูนะครับแค่นี้แหละครับผมคลุกเข้าเข้ากันแล้วก็ ไปห่อใส่ใบตองนะครับเอาไปนึ่งก็ได้นะฮะเอาไปนึ่งก็ได้เอาไปย่างก็ได้เอาไปแบบย่างบนเตาไฟถ่านเฮาก็ได้นะครับแต่ผมไม่ได้บนเตาถ่านนะ ผมจะไม่ย่างบนเตาถ่านนะครับแต่ผมจะย่างบนเปลวไฟนี่เราจะเป็นเห็ดย่างบนเปลวไฟซะเลยนะฮะก็จะได้ประมาณนี้นะฮะย่างให้มันสุกนะครับนี่เวลาเปิดออกมานี่ก็จะได้ประมาณนี้นี่มันจะยุบลงนะได้อ้อเจาะหนึ่งพอพี่น้องพอได้จำเขาเอิ้นพอได้จำ <laughs> พอเทใส่จานเราก็ได้อ้อเหาะหนึ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องนะฮะได้อ้อเจาะหนึ่ง ได้เม็ดเนี่ยครึ่งฝ่ามือนี่แหละ ประมาณนี้แหละ เล็กๆเพราะว่าเห็ดมันจะยุบตัว นะฮะ ดอกมันเล็กดอกมันน้อยแม่นเอามาหมกมันยุบลงพอพี่น้องเอาพอได้จำเรียกว่าพอได้จำ นะฮะวิธีกินก็ นี่ผู้เฒ่า บ้านเฮาเนี่ย คนแก่คนเฒ่าเนี่ยเขาก็จะจ้ำใช้กันจ้ำเอาอย่างนี้แล้วกิน หอม หอม หอมเห็ดหอมหอมอีตู หรือคุยอย่างนี้ก็ได้นี่ จังซี่ อ่ะ นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ เมนูแบบเมนูประจำฤดูกาลเมนูประจำฤดูกาลพ่อพี่น้อง หมกเห็ดเฟียง ก็เอิ้นว่า หมกเห็ดเฟียงอเจาะหนึ่ง คืออเจาะหนึ่งเอาทำไมมันมืดลงเฉยเลยนี่อเจาะหนึ่ง นะฮะ จำ <laughs> มาเด้อพี่น้องจำเห็ดเฟียงน้ำกันเอา นี่เตะบ่มีแสงบ่ มาเด้อ พ่อพี่น้องจำเห็ดเฟียง คือว่าจำหมกเห็ดเฟียงน้ำกัน <laughs> เขาจะจ้ำอย่างนี้แหละถ้าเผ็ดก็ พริกแห้งที่เราใส่เนี่ยนะฮะเนี่ยให้มันมีรสชาติเผ็ดกับกินนึงกับสิ จ้ำ ถึง ก็เอิ้นว่าอัน พอได้จำ <laughs> พอได้จำ พอได้จำ ก็คือ ดอกมันเล็ก เขาเอิ้นว่าเห็ดเฟี้ยงหน่อย หรือเห็ดฟางเล็กเห็ดเฟี้ยงหน่อยหรือเห็ดฟางเล็กนะฮะมันก็จะเกิดตาม ทุ่งนา บ้าง อะไรตรงไหนที่มันมีหญ้าเยอะๆหญ้าที่มันแบบเน่ามันเปื่อย นะฮะ หรือตอฟางอ่ะตอฟางข้าวที่มันย่อยสลายมันเน่ามันเปื่อยมันก็จะถ้ามีเชื้อแบบ เห็ดอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดนะตามทุ่งนาบ้างตามสนามฟุตบอลบ้าง นะฮะมันก็จะเกิด แล้วก็ไปเก็บนะปีละเทื่อพ่อพี่น้องนะฮะเห็ดนี่ ผู้เฒ่าผู้โถมันได้หน่อยเด้สมัยก่อนเนี่ยมันได้หน่อยมันใครได้น้อยก็ได้จ้ำ ใครได้น้อยก็ได้จ้ำผู้ใดได้หน่อยก็ได้จ้ำผู้ใดได้หลายก็ได้คุยซ้ำนั่นแหละครับนี่ผู้เฒ่ามันก็สิมักจ้ำจังซี่ล่ะนี่ จ้ำ พอได้จ้ำ <laughs> มันก็จะ อะไร ได้กลิ่นอายของแบบเห็ดที่เป็นธรรมชาติอ่ะ เห็ดที่มันเป็นธรรมชาติมันจะมีกลิ่นหอมของเห็ดอ่อนๆนะฮะกลิ่นของมันจะอ่อนๆเป็นเห็ดอ่อนๆนะฮะนี่ มันจะทำให้แบบเรียกว่านานๆกินทีมันก็อร่อยประมาณนั้นนะฮะ เอาบรรยากาศ ง่ายฟิว เอาฟิวไหนดี เอาวิวทางนี้บ่ นี่ เอาวิวทางนี้ก็ได้ <coughs> มีแสงไหม อันนี้ไม่มีแสง นี่เอาแบบมุมมืด <laughs> แสงมาพอ นี่ เบื้องตาอัน บรรยากาศข้างหลังกับพอ แสงมาพอดิ มืด งั้นมาที่เดิมดีกว่า มีแสงหรือยัง นี่ มีแสงแล้วนะฮะ ถึง ใส่ นี่ พริกด้วยเอ้า กับเมนูที่มีชื่อว่า หมกเห็ดเฟียงหน่อย <laughs> หมกเห็ดเฟียงหน่อยพอได้จำอเจาะ <laughs> พอได้จ้ำอเจาะ อาหารบ้านๆ เขาเรียกอะไรวิถีชาวบ้าน นี่ไม่ใช่ว่าผมจะไปเก็บคนเดียวนะคนอื่นเขาก็ไปเก็บด้วยเหมือนกันมันแล้วแต่ว่าใครจะไปเจอก่อนผู้ใดมาเก็บก่อนก็ได้ก่อนผู้ใดมาที่หลัง ก็ต้องมาเล็มเอานะแต่ว่าอยู่สนามฟุตบอลโรงเรียนเนี่ยนะฮะเสร็จผมหมดแล้ว <laughs> ผมเก็บเอาหมดแล้วนะฮะเสียใจด้วยนะ เสียใจด้วยนะ คนในหมู่บ้าน <laughs> อ้าว แสบโพดคำโปมก็ไม่ใช่ แสบโพดโดนๆได้กินเทือ หมกเห็ดฟางน้อย โอเค อ้าวนะครับ เกลี้ยงจานเลยพี่น้องนะฮะที่เกลี้ยงจานไม่ใช่เพราะอะไรนะมันได้น้อย <laughs> มันได้น้อยก็เลยกินเบิร์ดนะฮะก็โอเคนะครับ วิถีชีวิต ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ หากินน้ำปลาหยงปลาหยาทงไฮทงหน้าแปลงสำหรับพี่น้องนะครับผมอ้าวโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อผมนี่แหละ <laughs> เพื่อจะได้ติดตามช่องเล็กๆของผมบ้างนะครับผมว่าจะพาทำอะไรแต่ละปีก็เฮ็ดวนไปวนมาพี่น้องบ่เทียงนากับอยู่เฮียนอยู่เฮียนอยู่โรงเรียนสำนั่นล่ะ นะครับอ้าวโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย